ครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับเหมือนเดิมนะครับชุดนี้เป็นสองตัวล่างนะครับบวกลบขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับผมจะใช้ล่างหนึ่งเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตามที่ผมแจ้งไว้นะครับสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะได้มาทำคลิป แจกให้นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าไปผมก็เริ่มไม่ค่อยว่างแล้วนะครับก็ยังจะให้ต่อในไลน์กลุ่มนะครับจะเป็นไลน์ ไอ ดี ตามนี้นะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีจะตามนี้นะครับ ก็เดือนสิงหาคมสามสัปดาห์ก็สามร้อยบาทนะครับท่านฟังไม่ผิดหรอกครับสามร้อยบาทครับก็ต่อทั้งสี่คลิปเนี่ยครับเพราะมีบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมีกี่คลิปนะครับมีทั้งทั้งสี่ตัวนะครับไต้หวันเกาหลีจีนนิเคแล้วก็หุ้นรอบบ่ายนะครับทั้งหมดนะครับก็คือถูกพอๆกับไปซื้อผักซื้อปลาที่ตลาดนะครับ แล้วท่านอาจจะสงสัยอย่างหนึ่งครับผมผมทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อรูดกินเงินเจ้ามือนะครับผมไม่ได้มากินเปอร์เซ็นต์จากยอดที่ท่านแทงนะครับบางท่านอาจจะงงกินเปอร์เซ็นต์คือยังไงก็เนี่ยครับท่านไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ บางท่านรู้ว่าผมก็มาจากเว็บไหนเนี่ยคือถ้าใครพาสมาชิกเข้ามาได้นะทำเป็นลูกขายเข้ามาเขาก็มีเปอร์เซ็นต์ให้ทางนั้นแหละครับคือไม่ต้องแทงเองอ่ะกินเปอร์เซ็นต์จากยอดที่ท่านแทงอย่างเดียวท่านจะแทงถูกไม่ถูกก็เรื่องเรื่องสุดแท้แต่ท่านน่ะ คนเก่าออกไปคนใหม่ก็เข้ามาแทงต่อเขาก็กินเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องเชื่อผมครับดูเอาเองก็ได้ครับ ส่วนรายละเอียดเข้ารายกลุ่มจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้มาดูไต้หวันกับเกาหลีก่อนนะครับอันนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อรูดกินเงินเจ้ามือนะครับมันจะประหลาดประหลาดนิดนึง เลขวันพุธนะครับเลขกลางคือห้าสี่นะครับคำว่าบวกลบขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ ก็คือการเอา ห้าสิบสี่ครับลบยี่สิบ ยี่สิบสี่ได้สามสิบนะครับแล้วก็การเอาห้า ห้าสิบสี่บวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบแปดนะครับก็จะเป็นเลขทั้งหมดนะครับ ส่วนท่านที่จะอยากรูดน้อยตัวกว่านี้ก็มาดูผลย้อนหลังกันนะครับ ผลวันอังคารหลุดนะครับเลขกลางสี่สองคือดัชนีหุ้นปิดตายครับ ปิดตายคือยังไงคือเช้าปิดของไต้หวันปิดแปดเก้าครับเกาหลีดันปิดศูนย์หนึ่งอีกมันต่างแค่สิบสองเลขมันไม่วิ่งไปไหนครับถ้าแบบนี้จะมีโอกาสตายนะครับแต่ถ้าดัชนีวิ่งสวยๆเช่น วันจันทร์เจ็ดเจ็ดกับสองสองครับต่างกันประมาณเกือบห้าสิบอย่างเงี้ยครับก็จะถูกกันค่อนข้างเกือบทุกวันแต่ไม่ถูกเช้าก็ถูกบ่ายอย่างนี้ครับหนึ่ง สองและบ่ายปิดห้าอย่างนี้ครับคือถ้ามันแกว่งเยอะๆหน่อยอ่ะแกว่งสวยๆสักสามสิบกว่าอย่างเงี้ยก็จะถูกกันค่อนข้างประจำครับส่วนถ้าดัชนีมันแกว่งน้อยหน่อยครับคือมันคือเลขเดียวกันน่ะ มันก็จะมีโอกาสตายครับ นั้นช่วงที่ถูกยาวๆคือมันเป็นผลกระทบจากดัชนีเป็นหลัก นะครับแต่ท่านพอเข้าใจนะครับคือว่ายังไงมันก็ถูกทุกวันไม่ได้ครับถึงแม้ว่าการที่มันถูกเยอะๆคืออันนี้คือตามผลย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีนะครับผิดอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดวันก็คือถูกเกินร้อยวันแล้วครับ แต่เพียงแต่ว่ามันก็มีหลุดนะครับมันถูกทุกวันไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับของ ไต้หวันกับเกาหลีนะครับวันพุธเลขกลางห้าสี่นะครับส่วนรายละเอียดในไลน์กลุ่มก็จะเป็นในตามนี้ตามนี้นะครับ แล้ว ไลน์ ไอ ดี หนึ่งสองสามสี่เดชานะครับ หมายเลขบัญชีธนาคารกสิกรตามนี้เลยนะครับ ก็เคยผมผมเคยแจ้งไว้ว่าเดือนละห้าร้อยบาท แต่ก็เข้าใจครับว่าช่วงนี้เป็นผลกระทบจากโควิดนะครับ ก็มีผลกระทบกันทุกภาคส่วนนะครับ ไม่มากก็น้อยก็เดือน เดือนสิก็เลยช่วง สองสาม เดือนนี้ก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันไปที่เดือนละสี่ร้อยครับ ก็ตกสัปดาห์ละร้อยบาทนะครับ สิงหาคมมีสามสัปดาห์ก็สามร้อยบาทนะครับ ก็ต่อทั้งสี่ตัวเนี่ยครับ เพราะมีบางท่านไม่แน่ใจว่าเออมันแค่หุ้นตัวเดียวหรือเปล่า คือต่อทั้งสี่ตัว ทั้งหมดเลยครับ ก็คือถูกยิ่งกว่าซื้อผักซื้อปลาที่ตลาดนะครับ แต่ส่วนท่านที่ถามว่ายังจะมีแจกฟรีอยู่ไหมก็มีครับ อาจจะเป็นนิเคอีครับ แต่ความถี่ไม่แน่นอนนะครับ อาจจะสัปดาห์ละสองวันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าจะมาอัปเดตผลใน YouTube อยู่อยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่า ผมไม่อยากเอาข้อมูลอะไรไปแปะไว้ในไลน์กลุ่มมันเยอะมากครับ เพราะมันจะเปลืองเปลือง memory เปลืองความจุของไลน์กลุ่มครับ ก็จะเอามาแปะใน YouTube นะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผล ของวันพุธกันนะครับ